เจ้าหน้าที่เป็นงง เป็นงงทั้งเมืองหนุ่มใหญ่ขับรถเบนซ์ป้ายแดง เปิดซันรูฟโบกมือ ก่อนปล่อยรถไหลตกถนน เป็นงงทั้งเมืองหนุ่มใหญ่ขับรถเบนซ์ป้ายแดง เปิดซันรูฟโบกมือ ก่อนปล่อยรถไหลตกถนน ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบสารเสพติด และไม่ได้เมาสุรา วันที่ 26 กันยายน 64 ร้อยตำรวจเอกสำรวยอบกลาง รองสารวัตรสอบสวนสภ.นางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ รับแจ้งมีรถตกถนนบริเวณหน้าห้างสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ในอำเภอนางรอง จึงประสานหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน เข้าร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน ถนนสาย 24 โชคชัยเดชอุดม บริเวณร่องกลางถนนตรงข้ามห้าง พบรถเบนซ์ป้ายแดงรุ่น CLS 300D ตกอยู่ร่องกลางถนน รถได้รับความเสียหายเล็กน้อย ภายในรถพบนายวีระอายุ 54 ปี ชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ไม่ได้รับบาดเจ็บ ตำรวจจึงนำตัวออกจากตัวรถ เจ้าหน้าที่สอบถามบอกว่าจะไปหาญาติที่อุบลราชธานี แต่ให้การวกวน บางครั้งร้องเพลงให้เจ้าหน้าที่ฟัง จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวไปเฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาลนางรอง ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบสารเสพติด และไม่ได้เมาสุรา นายปิยะเพชร จินพะเนา เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยห้าง และเป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าว่า รถเบนซ์คันดังกล่าวได้เข้ามาจอดหน้าห้าง แต่ไม่ได้เข้าไปใช้บริการ จากนั้นคนขับได้เปิดซันรูฟของรถ แล้วยืนขึ้น เอาหัวโผล่ขึ้นมา โบกมือทักทายคนทั่วไป แล้วปล่อยให้รถไหลไปเรื่อยๆ จนตกถนนดังกล่าว โชคดีที่ไม่มีรถวิ่งมาชนระหว่างวิ่งตัดถนน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด